สวัสดีครับ ผมน้านิคไทนาครับ เมื่อนี้ก็สิพามายิงปลาครับผม แต่กับบ่รู้ว่า จะมีปลาบ่ครับ มาเปิดหมายใหม่มาสำรวจหมายใหม่ว่าบ่รู้ว่าจะมีปลาบ่ น้องนี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยลานครับผม เป็นยังไงกลับไปทาติดตามรับชมครับ ครับผม ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ปลาที่ได้ตัวดึงครับผม ใส่ประมาณ โลกว่าๆครับผม ก็จะคั่วไว้แล้วก็เฮ็ดปลาจุ่มครับ
เดี๋ยวปลายังไม่ได้ลวกกระดูก
ไปคำหน่อย แบนครับผมแบน เซิร์ฟแบนครับ ครับผมเซียนเจว่าเป็นห้าครับผม
อุ๊ย ขาเสือโควิด
ดูว่าดอกปลาลวกนี่ดอกเอาปลาไปลวกเดือดเลยยัง
นี่ครับผมปลาชะโดที่ได้มาครับผม อันนี้หัวมันครับ อันนี้เนื้อ
หัวมันวะ
เอาใส่หม้อหรือยัง
เราจะ ลวกจิ้มครับผม
ใส่หม้อหรือ
ตอนนี้แม่บ้านกำลัง
ข้าวกินนะครับ ไอ้นี่กินข้าวไหม
เฮ็ดกับข้าวครับผม
นี่
ตอนเดียวเทใส่ผักนี้ ฮอทดอกก็มีเด้ทอดให้เด็กหน่อยป่ะเดี๋ยวทอดทำไปเดี๋ยว
ผมลวกปลาครับผม เนื้อปลาชะโด
ใส่หน่วยหนึ่ง
พ่วงเลย
เอาพอไอคิวบอกกันเอาเผ็ดลวกมันกินได้คุณเจ๊
ว่าผู้ใดว่าบางทีมันจมมาเห็นอยู่นี่
มันบอกตัวใส่เนาะ
บ่ต้องคนหลายนะครับ เดี๋ยวมันจะคาวครับผม
ปล่อยมันเดือด
ปล่อยมันสุกเองครับผม ปลาชะโด ครับผมกินข้าวซุปกันครับผม
นี่ครับกินปลานะ
อร่อยไหมครับ อร่อย
อร่อยไหมครับอาโตอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
นี่ครับจะโล ยังมันเป็นมัน
ครับผม
ปลา
ลวกจิ้มครับผมลวกจิ้มปลาชะโดครับผม
น้องนี่ได้ปลาไหมลูก
อันนี้ตำหอยครับผมตำหอยแข้ง ใส่กุ้งครับผม
อร่อย น้องนี่อร่อย
ฝีมือแม่บ้านครับผม มากินข้าวซุ่มกันครับกำลังสีแซ่บ ยังบ่ทันได้ซิมเดือคันซิมนี่สีแซ่บอยู่
เอาข้าวขึ้นมา
กินข้าว กินข้าวมาแล้วบอก เออพอดีเลย
ตัวนี้มั้งเอาหน้าปลามั้ง หน้าปลามั้ง เอาอย่าง
ไม่ได้ต่ำนะลูก
เอาอย่าง
ขอน้ำพูหน่อย
นี่อันนี้ก็ได้เขาก็กินเขาก็กินเนาะ
เอาวาง
เข้าใจเด้อเวลากินข้าวจะเบิ่งโทรศัพท์มาได้
ผีเสื้อ
มันน่ากลัวที่หลังดูไฟ น้ำ ไฟติดที่
แบบเด้อ
อีสาน
ใส่
มีแต่หอยแมงหอยแมงภู่อีสาน
เขาจะขี้
จิ๊บ ได้เกิด
ลวกเป็นเขาเฮ็ดไก่ออกจากจานเบิดมันให้แม่ทำนะ
เอาไปหันให้จับ
เอาอยู่ไหมไส้กรอกแม่จะทอดให้
เอา
อร่อยนะ
กินเสร็จแล้วนะมาไปเล่นกันนะ
โอ้เยอะหมด
นี่ครับชอบปลา
โอ้แต่ของเด็ก ไม่ค่อยอยู่
เป็น
แล้วอีกกล้อง เด็กตับอ่ะ
ก็ทำบนบาท
ขึ้นว่า ที่โทรหามันเลยว่า เลือดแปลง
โทรหากูตลอด
ยังขึ้นก็ไปได้
แต่ผมไม่
ไป เอาเงินอยู่บ้านเขาดิ
ซื้อสกูตเตอร์
เออซื้อสกูตเตอร์เกี่ยว
ตัวน้ำกินหวานเร็ว
กินมาเลยหวาน
มันมากินหมูมี่อยู่
มา
แต่เมียบ่มัก
ตบท้ายด้วยของหวานครับผม
พันหนึ่ง
หวานแตงไทยครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ขอฝากช่องน้านิคไทนาน้ำด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ทำใจคิดด้วย
คุณผู้ชมทำสะอาดไหม เอาป้าน้าวันนี้ ต้องถ่าย
กินแล้วก็ต้องเมี่ยนครับผม กินแล้วก็ล่าง กินแล้วก็ล่าง กินแล้วก็ต้องล่างครับผ
ล้างให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดนะบอกสิ
ม
อะไรสะอาดแล้วป่ะ